มาลุ้นกันว่าจะได้กินแบบสวย ได้กินแบบเละ ฮ่าฮ่าฮ่า นะ เบิ่ง มันสิได้เละหรือบ่เละ อันนี้เขาขีด
ว้าว
เดี๋ยว
อย่าไปเทน้ำก่อน
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
<laughs>
นักชำนาญในการปอกทุเรียน อุ้ย
เอา อร่อย
ก็จะปอกแล้วก็พอดีหมดพอดีพี่น้อง
ขอลูกนี้ไปกินแล้วกัน ไว้ลูกนี้ เอาลูกนี้ จะกินลูกนี้ อยากกินลูกนี้ นี่ ล้างเนื้อขวด
จะคุยแบบของชำนาญมาดีเลยพี่น้อง มาแกะเบิ่งบัดนี้ มันมาเบิ่งเป็นเละบ่ โอ้ย เละ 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 เละบ่ ว้าว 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 ปิดฝา ปิดฝา พี่น้อง ปิดฝา อ้าว คือเป็นมืดๆ เนาะ ฮะ โทรศัพท์ก็เป็นมืดๆ คือบ่ไปแจ้ง บ่ไปสว่างไสว นี่แค่นี้แหละจ้าพี่น้อง มันเป็นบ่แจ้ง